สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนเลยนะ วันนี้อู้มาเองเลยมากับไลฟ์สดไม่ได้มารีวิวไม่ได้มาทำคลิปนะจ๊ะ วันนี้มาไลฟ์สดเลย เดี๋ยวเข้าดูซิ
สวัสดีเลยมากับ
อุยตายหน้าตาโอเค อยากออกกล้องไหมน้อง อยากออกกล้องไหมคะไม่ออกกล้องโอเค เดี๋ยวอู้ขอ ใครเข้ามาดูบ้างเนี่ย มีเข้ามาดูสองคน อุยตายแล้วเข้ามาสองคน
ไม่ออกกล้อง
มีใครเข้ามาดูบ้าง เดี๋ยวเราขอหน่อย คุณต้นอดิศรกำลังรับชม สวัสดีนะคะ คุณเล็กพระรามสองกำลังรับชม สวัสดีค่ะ มาเจ็ดคนแล้ว เอาขอสักเท่าไหร่ดี ขอขอสามสิบดีไหม ขอสามสิบก่อนเราไม่หวังมาก มาสิบสองแล้ว คุณสกายบูทองพลึกใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณสกายบูนะคะกำลังรับชม คุณขุนพิเรนกำลังรับชมขอบคุณนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะ วันนี้อู้มาเองเลยนะคะ ไม่ได้มากันบ่อยๆนะ ฝากหน่อย อยากชมรถคันไหน มีคำถามอะไร ถามมาในไลน์ได้เลยนะคะ สวัสดีคุณวันเวหนึ่งนะคะ คุณวันเวหนึ่งเข้ามาแล้ว คุณวันเวหนึ่งกำลังรับชมได้สิบห้าท่านแล้ว อ๋อก่อนจะไปดูรถ เดี๋ยวน้องแอดมินก็จะแพนไปนะคะ ว่าแบบมีรถอะไรอยากดูคันไหนบอกอูนะ อยากรู้มากเลยอะว่าทำไมเพจอื่นเขาแบบมีคนดูเยอะแยะ หลายร้อยหลายพัน นางสาวโสภาไม่เข้าใจทำไมดิฉันไลฟ์ที่ไลฟ์ได้แค่ สิบยี่สิบคนน่ะ ขอนิดนึง ขอแชร์นิดนึงนะคะ แล้วถ้าเกิดสัญญาณเสียงชัดนะ ยังไงรบกวนกดหัวใจหรือกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้าสัญญาณเสียงชัดเจนนะ กดหัวใจกดไลค์ให้ด้วย ตอนนี้คนดูสิบห้า
กดไลค์ให้ด้วย
โอเค มีใครเข้ามาเพิ่มอีกไหมคะ
หัวใจกดไลค์
ทำไมทำไมไลฟ์เรายิ่งดูยิ่งน้อยลงอ่ะ อยากดูรถคันไหนเดี๋ยวอูจะพาไปดูนะ น้องปุ๊กดูพี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอถืออันนี้ไปด้วยเนาะ คุณบีน่าพรณพันธ์เข้ามารับชมแล้ว อยากดูรถคันไหนแจ้งได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวอูจะพาไปดูเลย เดี๋ยวก่อนจะพาไปดูรถ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาต
รับชมแล้ว
แนะนำช่องทางการติดต่อของเราก่อนนะจ๊ะ เอาบังหน้าไว้เลย เห็นเบอร์ไหม ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ไอ ดี ไลน์ นะจ๊ะ แอดสินชัยหนึ่ง แอดสินชัยหนึ่งนะ ฝากช่องทางการติดต่อด้วย สนใจรถคันไหนต้องการข้อมูลอะไรถามกันได้นะคะ ตอนนี้คนเข้ามาดู ยี่สิบห้า ท่านแล้ว ผ่านไปกี่นาทีเนี่ยมาดู ยี่สิบห้า ท่าน โทรเข้ามาได้นะคะ ต้องการข้อมูลตรงไหนแจ้งได้นะ นี่ สินชัย เดี๋ยวอุพามาดูคันนี้ก่อนละกันอยู่ใกล้ๆ เป็น รถ Mitsubishi All New Triton คันนี้รถปี
ดูคันนี้ก่อนละกัน
สองพันสิบห้า นะคะ ผู้จัดการของเราน้องเบลบอกว่าเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะ มีใครเข้ามาดูเพิ่มไหมเอ่ย ยี่สิบเจ็ด ท่านแล้ว อันนี้ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ แคป สองพันสิบห้า เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องดีเซลนะตัวเอง อ่ะ เปิดให้ดูด้านท้ายเลย ว่าแม็กไลเนอร์สวยๆ ไฟท้ายเงาเงากันเลยนะคะ ดึงแม็กไลเนอร์อันนี้ขึ้นมาได้เลยนี่ คือใหม่มากไม่มีรอยเลยเห็นไหม ใครมีคำถามส่งเข้ามาได้เลยนะ หรือว่าอยากดูรถอะไรบอกอูได้เลยนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi All New Triton ปี สองพันสิบห้า นะคะ เดี๋ยวคันนี้พามาดูนี่ ตรงแม็กไลเนอร์ก็มีหูจับด้วย ตัวนี้คือมีห่วงคล้องคอห่วงคล้องนะคะ ทั้งหมด หก ห่วง อยากจะ เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปทั้งคัน แล้วก็ผูกเชือกก็ได้เลยทีเดียว อ่ะ คราวนี้พามาดูล้อ มาดูล้อดูยางกันบ้าง ล้อยางเป็นยังไงเอ่ย โห ดอกเต็มเต็ม คันนี้แม็กขอบเท่าไหร่จ๊ะ แม็กขอบ สิบหก จ้า อาร์ สิบหก แม็กไหมไลฟ์หลุดไหมคะ โอเคไลฟ์ไม่หลุดนะคะ คันนี้แม็กขอบ สิบหกนิ้ว
แต่ในนี้ค้างนะคะ
ค้างเหรอคะ ค้างไหมคะ ไลฟ์ยังดูได้ไหมคะ แจ้งนิดนึง
เอาไปแล้ว ดูได้แล้วค่ะ
ดูได้แล้วนะ สัญญาณชัดเจนรบกวนกดหนึ่งให้หน่อยนะคะ ถ้าสัญญาณชัดเจน เสียงชัดเจนกดหนึ่งให้อู้หน่อยนะ อู้จะได้ทราบว่าเพราะอะไร สัญญาณชัดเจนไหม
ลูกค้าถามว่าร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ตรงไหนครับ เรามีสาขาถนนกัลปพฤกษ์บางแคกรุงเทพนะคะ ติดตลาดน้ำสำเพ็งสอง สาขากรุงเทพของเราอยู่ติดตลาดน้ำสำเพ็งสอง ถนนกัลปพฤกษ์นะ เปิดทุกวันวัน ทุกวันอะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น สาขาขอนแก่นก็มีนะจ๊ะ สาขาขอนแก่นอยู่ถนนมาริวัน แถวแถวแยกบายพาสบ้านเป็ด อันนี้ก็เปิดทุกวันเหมือนกัน แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น และสาขาที่สาม สาขาบ่อวินปลวกแดงอยู่ติดวัดมาบยางพรนะคะ สาขาบ่อวินปลวกแดงอยู่ติดวัดมาบยางพร อันนี้ก็เปิดทุกวันเหมือนกัน สรุปคือมีสามสาขา กรุงเทพ ขอนแก่น แล้วก็บ่อวินปลวกแดงนะจ๊ะ เบอร์สายด่วน ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด แต่ถ้าสามสาขาไม่พอใช่ไหม อยากให้เอารถไปดูที่บ้าน ไม่มีปัญหา เดี๋ยวพนักงานฝ่ายขายขับไปให้ดูถึงบ้าน จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเลย เมื่อกี้ดูล้อดูแม็กไปแล้ว เดี๋ยวมาดูยางว่ายางแบบดอกงามขนาดไหน อันนี้ดอกดีมากเลยนะ ขนยางยังอยู่เต็มแบบว่าดอกยางก็ลึกมากเลย แล้วก็เห็นไหมคะ ว่าแบบข้างในเนี่ยเดิมๆเลยนะ ตัวเอง ไม่มีแบบไม่มีดัดไม่มีเชื่อมไม่มีอะไรทั้งสิ้น everything โอเค สวยงามมากมาย เดี๋ยวคราวนี้พามาเปิดดู อันนี้เป็น cab แบบว่าไม่ใช่ cab เฉยๆนะ เป็น Open Cab Open Cab กำลังหาทางอยู่ใช่ไหมแอดมินหาทางไปไม่ได้ <laughs> แอดมินหาทางไปไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ ข้าม ไปฝั่งโน้นก็เลยทีเดียว เห็นไหม Open Cab ก็เป็นอย่างนี้แหละ Open Cab ก็คือเปิด cab ได้นะคะ ภายในเป็นเบาะผ้า จากโรงงานเลยนะ อันนี้เบาะไม่มียับไม่มีย้วยอะไรทั้งสิ้น พวงมาลัยหนังเป็นแบบสามก้านนะคะ มีแอร์แบ็กให้ด้วย แอร์แบ็กก็มีฝั่งคนขับนะ แล้วก็มีฝั่งผู้โดยสารด้วย อ่า พิเศษความพิเศษของเขาจ้า คันนี้เป็นเครื่องเสียงแบบ touch screen จอสองดินเต็มๆกันไปเลย มีใบสคบให้ด้วยนะ ไม่ต้องเป็นกังวลที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ สคบคันนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ปี สองพันสิบห้า ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เจ้าของมือเดียวนะ ตัวเอง รถมือเดียวนะ คุณเอาไปคือแบบว่าสบายใจได้อะเขาใช้ถนอมสุดๆเลย ไฟเฟยอะไรติดหมดไม่มีปัญหาเลยเห็นไหม อันนี้เราไลฟ์สดนะ ไม่ใช่คลิปว่ามาตัดต่อของเขาดีจริง นี่ตรงนี้กระป๋องกลาง เราก็เรียกซะน่ารักเลยเรียกกระป๋องกลาง <laughs> มีสองชั้นด้วยนะคะ เห็นไหมอืม มีสองชั้น ใส่ของกันเยอะๆ มีอะไรอยากใส่ก็ใส่กันมา นี่ตู้ตบด้านหน้า กว้างๆกันเลยทีเดียว โห สมุดคู่มือก็อยู่นะตัวเอง อ่า Open Cab เบาะด้านหลัง เบาะหนังนะ เบาะแคปด้านหลังเบาะหนัง ผู้จัดการเบลเราพร้อมดูแลนะคะ วันนี้ผู้จัดการของเรามาถือกล้องให้อูเองเลยทีเดียว เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนะ เบาะแคปนะจ๊ะ ด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวให้ผู้จัดการ ถ่ายไปเห็นไหม มีลำโพงด้วยตัวเอง อืม เห็นไหม จะมีลำโพงอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ
คันนี้ราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้โปรเดือนมีนา
โอ้เหรอคะ โอ้โปรเดือนมีนา
ใช่ค่ะ คันนี้เหลือจาก
ใช่แล้ว
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ตอนนี้จัดโปรเหลือที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน
โอ้
นะคะ
ลดไป สองหมื่น ค่ะ คุณผู้ชม สามแสนหกหมื่นเก้าพัน อันนี้โปรเดือนนี้เท่านั้นนะ มีนาคมนี้ ลด สองหมื่น บาท เหลือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ใครอยาก F ในนี้ก็ F มาได้เลยนะ F มาได้เลย คนดูกี่คนแล้วคะน้องปุ๊ก ยังเยอะอยู่ไหม
ยี่สิบกว่าคนค่ะ แล้วก็ลูกค้าถามรีโวค่ะ
ยี่สิบกว่าคน ลูกค้าถามรีโว โอเค จากไททันเดี๋ยวเราไปรีโวกัน รีโวอยู่ตรงไหนคะ รถเยอะจัด
โอ้มีด้านหน้าค่ะ
รถเยอะจัดหาไม่เจอ มาดูรีโว โอ้ รีโวเยอะมาก รีโวรีโวอยากได้แบบไหนรีโวมีทั้ง cab สูง cab เตี้ยสี่ประตูตอนเดียวมีครบเดี๋ยวพามาดูคันนี้ก่อนเนาะ โอเคไหม ค่ะลูกค้าอยากดูรีโวอันนี้เป็น Prerunner นะจ๊ะ Toyota Revo Prerunner อ่า เดี๋ยวอูพามาดูรีโวนะสัญญาณชัดเจนไหมถ้ายังชัดเจนฝากกดเลขหนึ่งให้หน่อย ชัดเจนไหมเอ่ย ชัดเนาะสัญญาณยังชัดอยู่โอเค Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะเป็น Prerunner ยกสูง แคปเปิดได้โอเค นี่มาดูภายในกันเลย Toyota Hilux Revo สีบอลเทาคันนี้นะคะสวยๆไหมเอ่ยข้างในสวยกิ้งเลย เดี๋ยวขออนุญาตดูปีรถนิดนึงคันนี้ปีอะไรนะคุณลูกค้าขาอีกเทคนิคนึงนะการดูปีรถดูที่สาย belt ได้ตรงสาย belt จะมีปีรถเสียบอยู่เดี๋ยวอูดูให้เลยตอนนี้ รถคันนี้นะคะ ปีเดี๋ยวก่อนหาก่อนแป๊บหนึ่ง สองพันสิบหกจ้าตัวเองจ๋า อันนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เครื่อง สองพันสี่ ดีเซล ปี สองพันสิบหก นะคะใหม่ไม่ใหม่เดี๋ยวน้องปุ๊กถ่ายที่เบาะแคป พลาสติกคลุมยังไม่ได้แกะเลยตัวเอง ใหม่ไหม ใหม่มากเลยคันนี้พลาสติกคลุมยังไม่ได้แกะเลยนะแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังสี่ก้าน โอเคอันนี้เขาส่งอะไรมาให้เนี่ย อะไรกัน แคตตี้อีซูซุมีไหมอีซูซุก็มีนะคะโอเคสวยอยู่อะไรสวยรถหรือคนชมให้ถูกนะตัวเองเขารับหมดนะจะชมรถชมคนรับหมดตอนนี้อ่ะพามาดู Revo Prerunner Cab ปี สองพันสิบหก คันนี้ต่อนะคะคันนี้เครื่อง สองพันสี่ ดีเซลนะแอร์แบ็กสองใบปลอดภัยสุดๆคอนโซลหน้านี่ก็หนังแท้ดูดิ้นได้ที่เย็บ หน้าจอนาฬิกาเป็นดิจิตอลเครื่องเสียงข้างหน้าเป็นระบบ touch screen ตัวนี้หก speed นะจ๊ะเธอสวยงามมากเลยเห็นไหมแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ มีคนถามมา Isuzu ใช่ไหมเดี๋ยวอุพาดูรีโวก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู Isuzu นะคะสักครู่นะคะคุณจำได้ทุกเรื่องอยากลืมทุกนาทีอยากลืมอะไรเอ่ย บอกอูได้นะอยากลืมอะไรบอกได้แต่อย่าลืมสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะคันนี้นะ เดี๋ยวต้องปุกดูข้างหน้านี่ ตัวนี้มีช่องใส่เสียบ ยู เอส บี ด้วยนะเห็นไหม แอร์แบ็กก็ดีมากเลยอ่ะแอร์แบ็กก็ทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารเดี๋ยวน้องปุ๊กเปิดประตูแคปด้านโน้นนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วยว่าตรงนี้มีลำโพงด้วย มีลำโพงสำหรับคนที่นั่งเบาะแคปเห็นไหมเครื่องเสียงเขาก็เล่นอย่างดีเลยตัวเอง แล้วก็มีช่องเก็บของอยู่ด้านบนด้วย เหนือลำโพงเนี่ย โอเค เห็นไหม สวยมากเลยคันนี้ ดำข้างในนี่คือดำเงามากเลยอะเบาะก็คือไม่มียับไม่มีช้ำอะไรทั้งสิ้นเลย ถามมาว่า Isuzu มีไหม พามาดูคันข้างๆเลย Isuzu ใครเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ หรือโทรมาได้นะ อันนี้ Isuzu All New คันนี้ปี สองพันสิบสอง สีแดงเลือดหมูสวยงามมากเลย เดี๋ยวพามาดูล้อก่อน คันนี้ล้อ โอ้ ล้อใหญ่มาก <laughs> อ่าสวัสดีคุณโบขอนแก่นนะคะ เข้ามารับชมกันแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะตัวเอง คันนี้เป็น V-Cross นะ V-Cross คือ โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สองพันสิบสอง All New โอ้โห แม็กแต่งมาด้วยอ่ะ แม็กแต่งสีดำนะคะ Warrior นะ แม็กแต่ง Warrior สีดำสวยงาม คันนี้ยางก็แค่ สอง ปีหน่อยๆ ยางปี สองพันสิบแปด แม็กขอบ สิบหก ล้อใหญ่ เข้ามาดูใกล้ๆตัวเอง ดึงก่อน ดูว่าแบบความเดิมเห็นไหม ความเดิมความงามของเขา สวยไหม อยากชมคันไหนนะคะ เข้ามาบอกได้นะ มาไลค์มาแชร์กันได้นะ เอาทำไมคนดูเขาน้อยลงอ่ะ ตัวเอง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรถกัน V-Cross คันนี้นะคะ เป็นแคปเปิดได้อีกเหมือนกัน เดี๋ยวเปิดแคปให้ดู สวยไหม สวยมาก ที่เก็บของก็เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ รถปี สองพันสิบสอง นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ น้องพลอยพักคารมัย พาดูรีโวแล้วนะ ฝากแล้วก็พาดูอีซูซุแล้ว ร้านอยู่แถวไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ นี่ V-Cross คันนี้ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะ เป็นพวงมาลัยหนังสามก้าน สวยมากเลยตัวเอง เครื่องเสียงนี่ ก็มีใส่ ยู เอส บี ได้ มีสามารถต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะ เห็นไหม มีคำว่า phone มี ยู เอส บี มี ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็แอร์ นี่นะ ที่ควบคุมแอร์ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ส่วนปุ่ม โฟร์ wheel อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือปุ่มควบคุม โฟร์ wheel นะ อันนี้เราเลือกอยู่ที่ขับสอง ถ้าอยากขับสี่มีสองแบบนะ ก็คือขับสี่เกียร์สูงกับขับสี่เกียร์ต่ำนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับขับสองนะ โอเค สวยมาก ข้างบนมีนี่ที่เก็บของด้วย เห็นไหม ไฟทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยากได้ข้อมูลตรงไหนก็ถามเข้ามาได้นะ
คุณจำได้ทุกเรื่องอยากลืมทุกนาทีถามว่าดาวเท่าไหร่คะ
จำได้ทุกเรื่องอยากลืมทุกนาทีถามว่าดาวเท่าไหร่ อันนี้เครดิตดีไม่ต้องดาวค่ะ ถ้าเครดิตคุณดีจะดาวไปทำไมเสียดายตังค์ช่วงนี้เราชนะ ไม่ต้องดาวค่ะ ถ้าเครดิตดีนะ แต่ย้ำก่อนเช็คเครดิตตัวเองก่อน ไม่เคยแบบว่าไปปล่อยยึด หรือว่าไม่เคยไปผ่อนล่าช้า ก็จัดเต็มๆไปเลย ไม่ต้องดาวนะคะ อ่าพาชมอีซูซุไปแล้ว มีคำถามอะไรอีกไหมถามมาได้นะ แล้ววิ แล้วนะ นี้ต่อ อีกหนึ่งยี่ห้อ อันนี้นะ มีคำถามก็กดถามกดเข้ามาได้นะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย อันนี้เป็น Mazda บี ที Pro บี ที Pro ค่ะ อะไร อ่า ในไลฟ์เราก็นึกว่ามีอะไรแล้วบอกเราไม่มีอะไร
จะบอกว่าอันนี้ก็จัดโปรนะคะ
จัดโปรเหรอคะ เท่าไหร่คะ
ใช่เพียงหนึ่งจองจากสามเจ็ดเก้าเหลือสามห้าเก้า
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเหลือเท่าไหร่นะ
สามห้าเก้า
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันลดไปสองหมื่นไม่ซื้อเหรอ โอ๊ยตายถูกออกใหม่ไม่ใช่หกเจ็ดแสนเลยเหรอคันนี้ ถูกไปครึ่งหนึ่งไม่ซื้อเหรอ เอ่อใครเป็นแฟน ใครเป็นญาติ ใครเป็นเพื่อน เข้ามาดูเจออูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คันนี้ปีอะไรคะ จำได้ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวพี่ดูในสคบเรามีสคบทุกคัน โอ้ยคันนี้เป็นตัวพิเศษด้วยนะคะ คุณลูกค้าตัวแต่งนะคันนี้ ไม่ใช่แต่งเองนะ ไม่ใช่แต่งกะเลกะล่าแต่งมาจากโรงงานนะจ๊ะ คันนี้รถปีอะไรเนี่ย ขอดูซินั่นไงสคบ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ คุณไม่ต้องเป็นกังวล เรามีสคบให้ เดี๋ยวอูอ่านให้ฟัง อยากได้ข้อมูลตรงไหน คุณจำได้ทุกเรื่อง อยากลืมทุกนาทีถามว่าใช้เอกสารอะไรออกรถบ้าง เอ่อ คุณอะไรเอ่ย ไม่แน่ใจต้องขอโทษชื่อนะคะ บอกว่าไม่เคยผ่อนรถครับ ไม่เคยผ่อนก็ซื้อได้ค่ะ ไม่เคยผ่อนก็มาผ่อนซะก็จะได้มีประวัติผ่อนไงก็ได้ประวัติดี โอเคมาคันนี้ต่อนะ รถปี สองพันสิบห้า ค่ะ เป็น Mazda บี ที Pro นะคะ ปี สองพันสิบห้า Open Cab High Laser เครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี รถมือเดียว รถมือเดียวนะจ๊ะ รถมือเดียวนะจ๊ะ ตัวเองจ๋า คันนี้เป็นดีเซลนะ สวยๆ ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี สคบมีให้ทุกคันนะ อันนี้คือเวลารถแบบหลายคันนะอูลืม อูก็เปิดดูสคบไม่มีโกง ไม่มีไก่กาอาราเล่ทั้งนั้น ข้างหน้านี่พวงมาลัยสามก้าน แอร์แบ็กกี่ใบจ้าน้องปุ๊ก คนขับมีแอร์แบ็กนะ นี่นี่คนขับมีแอร์แบ็กนะจ๊ะตัวเอง แอร์แบ็กคนขับ แอร์ก็สี่ช่อง ซ้ายขวาตรงกลางอีกสอง ตายแล้ว อันนี้คือ โทรศัพท์ได้ใช่ไหมโหปุ่มเยอะมากอย่างนี้คือกดปุ่มโทรออกได้เลยนะ เครื่องเสียงดีๆ สวยๆ เกียร์หก speed นะคันนี้ เกียร์หก speed ไฟข้างบนใช้ได้ปกติติดทุกอย่าง ตรงนี้มีช่องเก็บของให้ด้วย โอเค ติดลำโพงมาให้แล้วนะด้านข้างอ่ะ ใครชอบแบบกระหึ่มบึ้มบึ้ม ด้านข้างเห็นไหมมีลำโพงมาด้วย แคปเปิดได้นะคะคันนี้ เอ่อเคยออกมอเตอร์ไซค์ครับ เคยออกมอเตอร์ไซค์เหรอคะ คราวนี้มาออกรถเก๋งรถกระบะกันบ้างไหมจ๊ะ ถ้าเกิดขี่มอเตอร์ไซค์ฝนตกเดี๋ยวจะเปียกนะคะ ถ้าเกิดนั่งรถเก๋งรถกระบะ ฝนตกไม่เปียกนะ แล้วก็รับสาวๆขึ้นได้หลาย ๆ คนเลยนะ แต่ไปเคลียร์กับที่บ้านเราเองนะคะ ถ้าจะรับสาวๆหลาย ๆ คนนะคะ คันนี้ open cab นะ แต่งมาแล้ว เดี๋ยวน้องปุ๊กปิดประตูแล้วพาดูรอบๆ ว่าแต่งมายังไง ต้องถามต้องถามผู้จัดการ ว่าชุดแต่งเขาเรียกอะไรบ้าง อ่า เบื้องต้นเดี๋ยวพามาดูล้อก่อน บันไดด้วยมีบันไดขออนุญาตเหยียบให้ดูนะ อย่าหาว่าไม่สุภาพ อันนี้คือมีบันไดเอาขึ้น โอเค ขึ้นได้ เขาเรียกตัว E clip E clip E clip หรือ E clip ก็แล้วแต่สำเนียงนะคะ สำเนียง บ้านเฮาก็อาจจะออก E clip อันนี้นะ แล้วแต่ อันนี้แม็กก็ เนื่องจากเป็นตัว E clip นะคะ แม็กก็จะใหญ่โตมโหฬารกว่าคนอื่นเขานิดนึง สวยงาม อันนี้เป็นแม็กโรงงานนะ แต่งจากโรงงานนะ ไม่ใช่เอามาแต่งเองนะ อันนี้บอกกันจริงๆ ขอบ สิบเจ็ด ทั่วไปอาจจะขอบ สิบหก ใช่ไหมตัวเอง อันนี้ขอบ สิบเจ็ด แม็กอลลอย สีเทา สวยมากเลย ขนยางอยู่ครบ เห็นขนยางไหม แล้วยางไม่ใช่ยี่ห้อแบบว่าไก่กาอาราเล่ ยาง Bridgestone นะตัวเอง
คุณจำทุกเรื่องบอกว่าเออค่างวดหมดแล้วอยากหารถกระบะไว้ใช้สักคันค่ะ
ค่ะ อยากได้ค่างวดเท่าไหร่คะ อยากหาหลาย ๆ คันก็ได้นะคะ เพราะว่าอูมีหลายคันเลย เอาคันนี้เลยไหมอ่ะ คุณจำทุกเรื่องอยากลืมทุกนาที เอาไหม จะเอารีโวไหมคะ หรือว่าเอาอีซูซูหรือจะเอา บี ที Pro คันนี้แม็กขอบ สิบเจ็ด นะ ยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ เดี๋ยวดูปีพศให้หน่อยซิยางปีไหนเนี่ย ล้อนี้หาปียางไม่เจอ เดี๋ยวพาไปดูล้อหน้า แดดก็ร้อน อูไลไปไลมานี่เหงื่อแตกแล้วนะคะตอนนี้ อ๋อ อุ้ยโอเคเลย ยางก็โอเคนะ Bridgestone คันนี้ยางยังใหม่อยู่เลย ขนยางยังอยู่เลยตัวเองเห็นไหมขนยางยังมีอยู่เลยปุ๊กมาซูมดูข้างในได้นะ นี่เห็นไหม ว่าสินชัยคาร์เซ็นเตอร์เราแบบว่าเดิมๆเนี่ยเห็นไหม รอยสี mark ยังอยู่คดเลย เออคุณสกายบูขาถามมาว่าส่งเดือนเท่าไหร่ เออคันไหนคะ อยากได้คันไหน แต่ละคันไม่เหมือนกันอะอย่าง บี ที Pro คันนี้ก่อน เท่าไหร่นะ จัดโปรใช่ไหมลด สองหมื่น จาก สามเจ็ด สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหลือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ผ่อน เจ็ดพัน หาได้ไหม เอาไปไม่ต้องแต่งแบบนี้ผ่อน เจ็ดพัน ตลอดอายุสัญญานะ ไม่ได้บอลลูน ไม่ใช่ว่าเดือนนี้ผ่อน เจ็ดพัน อีก สาม เดือนข้างหน้าผ่อนหมื่นหนึ่งไม่มี อันนี้คือผ่อน เจ็ดพัน ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ส่วนรีโวคันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะตัวเอง คันนี้ผ่อนนะน้องเบล แปดพัน
ผ่อนยาวแปดสิบสี่งวดจะเหลือประมาณเจ็ดเจ็ด
โอ้
ที่คันนี้มันสี่สี่แสนสามนะ
โอ้ ใช่ ถ้าเกิดแปดสิบเนี่ยผ่อนได้ถึงแปดสิบสี่เดือนนะคะ เรามีโปรโมชั่นผ่อนแปดสิบสี่เดือนด้วยนะ Isuzu Cab เตี้ยตอนนี้กำลังล้างอยู่ค่ะ คุณอยากลืมทุกนาทีขา เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูนะ ใช้เอกสารอะไรบ้าง เรื่องเอกสารมันยาวอ่ะตัวเอง คือแล้วแต่อาชีพใช่ไหมค้าขาย หรือว่าเอ่อ รับราชการแม่ค้าออนไลน์ ขายของตามห้างพนักงานบริษัท เอกสารไม่เหมือนกัน แนะนำโทรเข้ามา ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือว่าฝากเบอร์ก็ได้ เออ ใช่ใช่อุนึกออก ฝากเบอร์ไว้ ฝากเบอร์ไว้ใต้ไลฟ์เลยนะ แล้วเดี๋ยวน้องฝ่ายขายติดต่อกลับไป วันนี้พามาดูกันกรุบกรุบสี่คัน สี่คันสี่ยี่ห้อใช่ไหมตัวเอง เราดูอะไรนะ Isuzu V-Cross ดู Toyota Hilux Revo ดู Mazda บี ที Pro ใช่ไหม แล้วก็คันแรกเราเปิดด้วย Mitsubishi ใช่ไหม Mitsubishi ตัวนี้ เมื่อกี้ยังไม่ได้พาดูหน้าเลย เปิดคันแรก เป็นตัวนี้นะ Mitsubishi All New ปี สองพันสิบห้า เครื่องดีเซล คันนี้ก็ผ่อนเบาๆ จิ๊บจิ๊บประมาณ เจ็ดพัน ถ้าคุณเข้าเงื่อนไขของเราจัดโปรโมชั่น แปดสิบสี่ เดือน ผ่อนเหลือ หกพัน กว่าบาท เอาไหม คือออกใหม่เนี่ย ราคาต้องมี หกแสน เจ็ดแสน แต่กับออกกับเรา สามแสน กว่าบาทก็เป็นเจ้าของได้ ผ่อน มอเตอร์ไซค์หมดแล้วมาผ่อนกระบะสักคันแล้วจะติดใจ หรือจะผ่อนสองสามคันก็ได้นะคะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ ฝากเบอร์ไว้นะ เดี๋ยวฝ่ายขายจะติดต่อกลับไป โอ้โห จนจบไลฟ์มีมาดู ยี่สิบสาม คน ใครบอกอูทีว่าอูโดนปิดกั้นอะไรหรือเปล่าเนี่ย พูดจนคอแห้งแล้วยังได้แค่นี้เอง โอเค สัญญาณชัดเนาะ อืมอืม รถสวยอยู่นะคะจากคุณยาไก่แจ้ขอบคุณนะคะคุณยาไก่แจ้ น้องโบขอนแก่นเข้ามารับชมแล้วใครเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะต้องการข้อมูลตรงไหนฝากเบอร์ติดต่อไว้ใต้ไลฟ์นะคะแล้วเดี๋ยวฝ่ายขายติดต่อกลับไปวันนี้ไลฟ์เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวว่างๆแดดร่มลมตกเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ